สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้เทรดในรูปแบบของ Swing Trade เนี่ยที่ผมใช้มาตลอด หนึ่ง ปีที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถเริ่มที่จะทำกำไรได้ในระยะยาวโดยที่ใน หนึ่ง วันเนี่ยผมก็อาจจะเข้าเทรดแค่ สองถึงสาม ไม้ แต่ในการปิดกำไรครั้งนึงเนี่ยผมอาจจะได้ตามเป้าหมายที่ผมตั้งภายใน หนึ่ง สัปดาห์หรือใน หนึ่ง เดือนได้เลย ซึ่งผมบอกได้เลยว่า ทุกคนที่กำลังตามหาระบบการเทรดที่ใช้เวลาการเทรดที่เรียกว่านานหน่อย แต่ว่า เข้าบ่อยไหมก็ไม่บ่อย เฝ้ากราฟบ่อยไหมก็ไม่บ่อย แถมทุกคนก็ยังสบายใจในการเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับอ่าแต่ว่าในตรงเนี้ย ก็จะบอกก่อนเลยว่าในส่วนของระบบ Swing Trade เนี่ยครับ ต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าการเทรดในแบบรูปแบบ Swing Trade เนี่ย มันจะเป็นระบบที่เรียกว่าเราอะ จะดูในภาพใหญ่เป็นหลัก ว่ากราฟอะมันวิ่งเป็นยังไงอ่า ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องต้องแยกก่อนว่า การที่เราดูภาพเล็กภาพใหญ่ ภาพกลางเนี่ยเป็นยังไงอ่าสำหรับอันนี้ส่วนตัวผม ผมจะดูว่าภาพใหญ่เนี่ยอ่าสมมติเป็นเทรนขาขึ้นวิ่งอย่างนี้ ในภาพใหญ่เนี่ยผมก็จะแบ่งเลยว่าจะเป็นตั้งแต่ในรูปแบบของประมาณ อ่า เอช หนึ่ง บวกบวกเป็นขึ้นไปนะครับนะ time frame เนี่ยอยู่ที่ เอช หนึ่ง เป็นขึ้นไป แต่จริงๆสำหรับบางคน เอช หนึ่ง เขาอาจจะมองว่าเป็นกลางๆ อ่าเอาเอาเป็นว่าตามคนส่วนใหญ่เนาะดูเป็น เอช สี่ แล้วกัน อ่าดู เอช สี่ ว่าเป็นภาพใหญ่ แล้วต่อมาในรูปแบบของภาพกลางเนี่ยผมก็จะมองว่าอ่ะอันนี้สมมติเป็นภาพกลางๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ในภาพกลางเนี่ยเราก็จะดูสำหรับผมเนี่ยผมจะแบ่งว่าเอ้ยมันจะเป็นตั้งแต่ประมาณสิบห้านาที นะครับ ตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า เนี่ย จนไปถึงประมาณ เอ็ม หนึ่ง เอช หนึ่ง อ่าประมาณนี้จะเป็น time frame กลางๆ time frame อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มนิดนึง time frame ใหญ่ time frame รอง แล้วก็ แล้วก็ใน time frame ย่อยส่วนตัวของผมเนี่ยอ่ะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับอ่าประมาณนี้สมมติในภาพเล็กอาจจะวิ่งอย่างนี้เนาะ ใน time frame ใน time frame ย่อยเนี่ยผมก็จะมองว่า ในส่วนในส่วนของ time frame ที่เป็น time frame ย่อยก็คือตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยจนถึงประมาณ เอ็ม ห้า เลย อ่าประมาณนี้ นะครับ เราต้องแบ่งกันก่อน แล้วก็ระบบ Swing Trade สำหรับผมเนี่ยมันจะอยู่ในตรงนี้ ในการเทรดในระบบ time frame ใหญ่ อ่าส่วน day trade เนี่ย ก็จะอยู่ในตรงนี้ time frame รอง อ่าในระบบของ day trade นะครับ ส่วนในระบบ time frame ย่อยเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ scalping อ่า น่าจะเขียนถูก Scalping ประมาณนี้ อ่า ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ นะครับ เราจะโฟกัสกันในตรงนี้คือระบบ Swing Trade ที่เราจะเทรดกันในรูปแบบของ Time Frame ใหญ่เป็นหลัก อ่า เราจะเทรดอยู่ในรูปแบบ Time Frame ใหญ่เป็นหลักนะครับ ทีนี้เรามาดู logic กันก่อน ในการเทรด Time Frame ใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ตามที่ผมอธิบายไปว่าเนี่ยเขาจะเทรดกันในรูปแบบ Time Frame ใหญ่ วิธีการเทรด Swing Trade เนี่ยคือเราจะหารอบสวิงของกราฟในรูปแบบใหญ่ แล้วก็เทคนิคว่าจะเป็น mean reverse หรือจะเป็น trend follow อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเทรดแบบ trend follow ใน logic ของคนที่เทรด Swing Trade เนี่ยเขาจะรอภาพใหญ่ให้มีการกลับตัวแล้ว ในการเล่น position เนี่ย ก็จริงๆอ่ะก็จะมองว่ามันอาจจะคล้ายๆในภาพเล็กเลย นะครับ แต่มันจะต่างอยู่ที่ในเรื่องของจิตวิทยา เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะการเทรดในรูปแบบของ Swing Trade อ่ะมันหาจังหวะเทรดได้ยากกว่าอันเล็ก เพราะว่า เนื่องด้วยความที่เป็น time frame ใหญ่เนาะกราฟมันจะวิ่งช้าแล้วก็รอบการเข้าอ่ะ มันอาจจะยากกว่า สมมุติ สมมุติเนี่ยผมจะเข้า buy ในตรงนี้ swing swing ใต้นี้นะเราไปเก็บสวิงบนอ่าสมมติผม predict ว่า swing swing บนอาจจะอยู่บริเวณนี้ สำหรับคนที่เทรด time frame ที่เล็กลงมาเนี่ย อาจจะจุดเข้าเดียวกันเลย แต่ในการปิดกำไรเขาอาจจะได้ตรงนี้ อ่าเขาอาจจะปิดตรงนี้ปุ๊บอ่าแล้วย่อมาแล้วเขาเปิดเพิ่มปุ๊บปิดตรงนี้ เปิดเพิ่มปุ๊บปิดตรงนี้ เปิดเพิ่มปิดตรงนี้จนมาถึงในรอบสวิงของเรา ซึ่งคนที่เทรด swing trade เนี่ย ก็จะได้ตรงนี้ไป แค่รอบเดียว แต่คนที่เทรด time frame เล็กลงมาเนี่ยเขาอาจจะได้หลายรอบ แต่ว่าในรูปแบบของ swing trade เนี่ย เราอ่ะ อาจจะได้กำไรเท่าของคนที่เทรดใน time frame เล็กเลย แต่เราเป็นการเข้าแค่รอบเดียวอ่าเพราะเราดูแค่ time frame ใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราดูตรงนี้พอดูในส่วนของ logic คร่าวๆแล้วเนี่ยว่า swing trade เนี่ยคือมองยังไง อ่า ก็ต้องบอกเลยว่าจุดเข้าจะช้ากว่าชาวบ้านเขาแต่ถือทีคือเราจะกินกำไรคำโตมากๆ ซึ่งการกินกำไรคำโตนั้นน่ะมันจะอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ย สามารถเก็บกำไร ได้ภายใน ต้องเรียกใช้คำว่ากำไรในหนึ่งอาทิตย์ทุกคนอาจจะเก็บได้ภายในไม้เดียว อ่ะในต่างกับที่บางคนเนี่ยอาจจะมีเวลาเฝ้ากราฟนะแล้วอยากได้กำไรไวๆก็เป้าหมายของเขาอาจจะเท่าเราแต่ เขาอาจจะเทรดทุกๆวันสะสมสะสมไปจนเขาเท่าเรา นะประมาณนี้ ส่วนเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ย ผมจะดูโครงสร้างหลักใน เอช โฟร์ ก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะเขียนให้เพื่อทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆอ่าอันนี้หลักการเทรดเนาะ ต้องใช้ว่าระบบดีกว่าระบบการเทรด Swing Trade เนาะ Swing Trade ของ TAR CTARY นะครับ TAR CTARY อ่าระบบการเทรด Swing Trade ของ TAR CTARY หนึ่ง ผมจะดูโครงสร้างหลักก่อน ดูโครงสร้าง ราคาหลัก ผมขั้นแรกอ่ะผมจะหาโครงสร้างราคาหลักก่อนว่าในสินทรัพย์ที่ผมจะเทรดเนี่ย เขามีโครงสร้างเป็นยังไง เช่น สมมติผมจะจะเทรดคู่อ่ะสมมติตอนนี้ผมเปิดคู่ตัวของ จี บี พี เอ ยู ดี อยู่ก็คือ จี เอ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะมี case study ให้ดูด้วยว่าผมได้ใช้ระบบเนี้ยเทรดแล้วผมคิด logic ยังไง และเก็บ ที พี ได้ยังไง ที่ผมทำอะไรได้จริง ก็คือในตรงนี้เนี่ยผมจะดูโครงสร้างราคาหลักก่อน ก็คือผมจะเปิดใน เอช โฟร์ มาดูว่าเฮ้ยตอนนี้กราฟอ่ะเขาวิ่งเป็นยังไง หรืออาจจะดูใน time frame day ได้เลยอ่าว่าตอนเนี้ยกราฟเขาอยู่ในช่วง sideway สะสมแรงหรือเปล่า หรืออยู่ในช่วงเป็นเป็นเทรนแล้ว ซึ่งด้วยความที่เป็น swing trade และบวกกับเป็น trend follow ผมก็จะดูว่าตรงเนี้ย สมมุติกราฟวิ่งอย่างนี้เนาะ อาจจะวิ่งอย่างนี้อยู่ ในช่วงเนี้ยผมอาจจะหาจังหวะที่อาจจะยังไม่เข้า เพราะด้วยความที่เป็น trend follow เนาะเขาจะเล่นกันในช่วงเทรนแต่นี้จะเป็น sideway แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเริ่มมีการหลุดโซนขึ้นไป แล้วมีการย่อลงมา อันนี้แหละในภาพใหญ่ผมจะเริ่มหาดูแล้วว่านี่คือจุดที่เราจะเริ่มเล่นแล้ว หลังจากนั้น ผมก็จะอย่างที่สอง นะครับ ผมจะย่อยลงไปดูในส่วนของ โครงสร้างรอง อ่าถามว่าทุกคนอาจจะมีคำถามว่า เฮ้ยแล้วเราเทรด swing trade เนี่ย คือเราดูใน time frame ที่ใหญ่แล้วเราไปดู time frame ที่เล็กลงทำไม คำตอบคือง่ายๆเลยครับ เราจะไปหาในส่วนของการใช้เทคนิคกัน ว่า เทคนิคเราควรจะใช้ยังไง และจุดเข้าที่ดีอ่ะเราเราควรจะเข้าตรงไหนอ่าเดี๋ยวผมเพิ่ม time frame ไปนิดนึง นะครับ ตรงนี้ ดู time frame โครงสร้างรองผมก็จะดูตั้งแต่ประมาณ เอ็ม สิบห้า เนาะ อ่าผมจะดูตั้งแต่ประมาณ เอ็ม สิบห้า ถึง เอ็ม สามสิบ ดูว่าโครงสร้างตอนนั้นเนี่ย เฮ้ยในภาพรองเนี่ยเขาเริ่มเริ่มมีการลงมาหรือยัง อ่าหลังจากนั้นเนี่ย ลำดับที่สามเลยผม จะใช้อ่าส่วนของเทคนิควิเคราะห์ หาจุดเข้า ใน time frame เอช หนึ่ง อ่า ขั้นที่สามเนี่ยพอผมดูแล้วว่าตรงนี้มีความน่าสนใจในเข้าเล่นแล้ว อย่างที่สามคือผมจะหาตัวของเทคนิคมาวิเคราะห์ใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ ซึ่ง โดยเทคนิคส่วนใหญ่ที่ผมใช้อ่ะ ผมจะหาหนึ่งคืออันดับแรกที่ผมจะหาอย่างแรกคือ S เอส แอนด์ อาร์ อ่า ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันในในเรื่องของแนวรับแนวต้านนะครับ แนวต้าน อ่า ผมจะหาแนวรับแนวต้านก่อนว่า เช่นตอนเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาดกราฟตรงนี้ใหม่ละกันนะครับ จะให้ทุกคนดูง่ายๆ ผมจะหาอย่างนี้ก่อน สมมุติกราฟวิ่งมาอย่างนี้ ปึ๊บ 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 อ่ะ แล้วตอนนี้ตลาดแสดงอย่างนี้แหละ สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะหาแนวรับแนวต้านก่อน เช่นตอนนี้ผมจะเห็นว่าแนวรับใหญ่อยู่ตรงนี้ แล้วแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้ อ่า ทีนี้สิ่งที่เราเห็นคือ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกัน เป็นแนวรับย่อย อ่า เพราะว่าราคามันทะลุมาแล้ว ทีเนี้ยพอผมหาได้แล้วปุ๊บ ผมก็มองเลยว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยน่าจะเป็นโซนที่กราฟน่าจะกลับตัวได้นะ อ่า ทีนี้อย่างที่สองเนี่ย ผมก็จะใช้ตัวของ อ่า ตัวของ Fibo นะครับ ตัวของ Fibo Retest อ่า ผมจะเขียนว่าอย่างนี้ด้วยกัน ผมจะหา Fibo Retest เนี่ยเข้าในโซนบริเวณ อ่า ต้องเขียนว่า Fibo Retest โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือไม่ก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่า ก็คือเราจะเปิดตรงนี้ Fibonacci แล้วผมจะกางจาก Swing Low ไป Swing High แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะหาดูว่าตอนเนี้ยกราฟเขาไปถึงที่จุดบริเวณ อ่า ในบริเวณนี้หรือยัง หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ หรือว่าตรง อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึง เป็น เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน อ่า เดี๋ยวทำโซนใหญ่ๆหน่อย ทุกคนจะได้เห็นเนาะ อ่า ในโซนนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือว่าไปถึงในบริเวณ เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือยัง อ่า บริเวณนี้ เพราะว่าซึ่งการที่เราเทรดเทรนส่วนใหญ่แล้วเป็น swing trade เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ากราฟเนี่ยครับเขาไม่สามารถหลุดตรงนี้ หกสิบแปด อ่า เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ได้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีการกลับตัวขึ้นไป อ่า ส่วนใหญ่เขาจะกลับตัวขึ้นไป สมมุติว่าเขามาแตะโซนบนนี้ บริเวณนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กราฟก็จะมาวิ่งขึ้นไป เขาจะมา test ในจุดแรกคือช่วงบริเวณตรง swing high เก่า แล้วถ้าเกิดเขาสามารถทะลุได้เนี่ย เขาก็จะขึ้นไปเลย นะ เขาจะจะขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะต้องต้องเสริมด้วยว่ามีอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้เหมือนกันเป็น Fibo เหมือนกัน แต่จะเป็นอีก Fibo หนึ่งก็คือในส่วนของ Fibo Extension อ่า เป็น Fibo Extension แต่ในส่วนของ Fibo Extension เนี่ย ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะใช้กันในเฉพาะช่วงที่กราฟเป็น strong trend เท่านั้น ถ้ากราฟไม่ strong trend เนี่ยไม่ค่อยแนะนำ เพราะมันไว้หาจุด ที พี ที่เป็น wave ยืด อ่า เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน ก็ ก็เราจะใช้เหมือนกันเลย หา swing low swing high แล้วก็ตีลงมาแบบนี้ครับ อ่า จุดเข้า เราก็จะรอที่ชุดบริเวณนี้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาเราจะเก็บ ที พี เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมขอย้ายนี้นิดนึง เวลาเราจะเก็บ ที พี เนี่ยครับ ผมก็บอกเลยว่าเราอ่ะจะพิจารณาอยู่ สาม จุด สมมุติว่ากราฟมันวิ่งมาอย่างนี้ ปึ๊บ ย่อมาตรงนี้ ปึ๊บ หาเด้งขึ้นไป จับ swing low swing high อ่า แบบนี้ประมาณนี้ แล้วกราฟมาตรงนี้ปุ๊บ เราได้จุดเข้าตรงนี้ เป้าหลักเราจะเก็บที่ตรง Fibo หนึ่งจุดหก หนึ่ง หนึ่ง ต้องบอกว่าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ เอส แอล เนี่ยก็ตั้งตามระบบประมาณตรงนี้ก็ได้แต่ผมว่ามันเยอะไป เพราะถ้าหลุดเนี่ยน่าจะหลุดเลย แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเวลาผมจะเล่นคู่ จี เอ เนี่ยผมก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เนาะการสะบัดนะครับ อ่า ทุกคนก็เห็นว่า R มันจะได้เยอะมาก ในชุดเนี้ยถ้าเกิดต้องให้เป็น strong trend นะครับ ย้ำว่าต้องเป็น strong trend เท่านั้น อ่า ในจุดแรกผมจะเก็บที่บริเวณ อ่า หนึ่ง ก็คือบริเวณ swing high เก่า จุดนี้ นี่คือจุดแรกที่ผมจะเก็บ ส่วนจุดที่สองอ่ะ ที พี หนึ่ง คือผมจะเก็บตรงนี้ ส่วน ที พี ที พี สุดท้ายเนี่ย ผมก็จะเก็บที่โซนบริเวณ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่า บริเวณในโซนนี้ เขาเรียกว่าเป็นการเก็บในรูปแบบของที่ราคามันมีการยืดออกไป อ่า ในการใช้ Fibo Extension ก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆเนาะสำหรับระบบ Swing Trade ที่ผมได้มีการใช้ อ่า โอเค ทีนี้เนี่ย อย่างสุดท้ายเลยพอผมดูตรงนี้เสร็จเนี่ย ผมก็จะรอในส่วนของดู Price Action กลับตัว อันนี้คือเทคนิค สี่ อย่างเนี่ยที่ผมใช้ในการเทรดเลยครับ หลักๆในส่วนของการสร้างระบบ Trade Setup ของ Swing Trade และพอเราดูในตรงนี้เสร็จแล้วอย่างสุดท้ายคือปิดกราฟ และมาเช็คในส่วนตัวนะผมจะเช็คทุกๆประมาณ สี่ ชั่วโมงอ่าผมจะมากลับมาเช็คในทุกๆ สี่ ชั่วโมงเพื่อให้มั่นใจว่าในแผนตรงนี้ของเราอะเราควรที่จะเก็บหนีก่อนไหมหรือว่าเฮ้ยมองแล้วเนี่ย กราฟมันน่าจะวิ่งต่อได้หรือว่าจะปิดกันหน้าทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตนะครับ และผมเสริมให้อีกหนึ่งอันสุดท้ายคือการรอ ง่ายๆเลยคือการรอให้ทุกอย่างมันรันไปตามระบบตามแผน เพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างเรียกว่าสบายใจในการเล่นระบบ Swing Trade อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกัน ซึ่งในกราฟจริงเนี่ย จี เอ เนี่ยอ่าทุกคนเห็นอะไรไหม จะเห็นว่าเนี่ยราคาเขามีการยกอ่าเดี๋ยวเรามา set up ระบบ Swing Trade กันหน้างาน ในการเล่น Swing Trade เนี่ย ผมจะดูที่ เอช โฟร์ ก่อนตามระบบแรกเลย ดูราคาหลักอ่าตัวนี้เห็นว่าเป็น up trend ตรงนี้ ตรงนี้ราคามีการยกอ่าเราตีกรอบ trend line ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าผมจะว่าชุดนั้นอ่ะผมเข้าวางบริเวณนี้ ผมก็เห็นแล้วว่า เฮ้ย ตรงเนี้ย trend line เขามีการปรับขึ้นมานะ แล้วเทรนหลักเนี่ย คือมองยังไงก็เป็นเทรนขาขึ้น มีการยก low แล้วก็ทำ new high ต่อเนื่อง ทีนี้พอมาดูใน เอช หนึ่ง ก็จะเห็นว่า อืม ภาพมันก็ชัด ใช่นะมันก็ชัดมากๆในส่วนของการที่เขาเป็น up trend นะครับ ทีนี้พอมาดูใน time frame รองเนี่ย เราก็ยิ่งชัดเจนแล้วว่า อืม ในชุดบริเวณเนี่ย คือราคาเขาอ่ะกำลังวิ่งเป็นเทรนขาขึ้น ทำให้เราบอกบอกได้เลยว่าตอนเนี้ยตัวของ จี บี พี เอ ยู ดี เนี่ย ทุก time frame time frame หลัก time frame รองเป็นเทรนขาขึ้น ผมเลยมั่นใจได้ว่าตรงเนี้ยคือเป็น strong trend ในส่วนของเทรนขาขึ้นอ่าทีนี้เราไปเข้าข้อที่ สาม กัน ผมจะหาแนวรับแนวต้านก่อน ในวันนั้นเนี่ย ผมเข้าเมื่อประมาณวันพฤหัสนะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมเห็นอะไรบ้าง ผมเห็น หนึ่ง ผมเห็นแนวรับตรงนี้ แล้วก็ สอง ผมเห็นแนวต้านในชุดบริเวณนี้อ่าทีเนี้ยพอผมเห็นแนวรับแนวต้านในบริเวณนี้แล้วเนี่ย แล้วบวกตรงเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้น ผมก็เลยใช้ตัวของอ่าผมย่อลงมาให้จะได้เห็นกัน ผมก็เลยใช้ข้อที่ สาม ต่อเลยคือ สามจุดสอง แล้วกัน ผมก็เลยใช้ตัวของ Fibo Retest ต่อ ตอนนั้นนะผมไม่ได้ใช้ตัวของ Retracement เนาะ เอ้ยผมไม่ได้ใช้ตัวของ Extension แต่ผมใช้ตัวของ Fibo Retracement ผมก็เลยกางจากตรงนี้ Swing High เอ้ย Swing Low ไปที่ Swing High ตรงนี้นะครับ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า ตรงนี้มันเข้า gap ในโซนของบริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะมันเข้า gap ในส่วนของบริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ในชุดบริเวณนี้ ผมก็เลยได้มีการ เข้าตัวของ order buy ตรงนี้ไป ในส่วนของ เอส แอล เนี่ยผมก็ตั้งไว้ที่ประมาณ รู้สึกว่าจะเผื่อไว้ประมาณ สี่ร้อย point นะประมาณนี้ ส่วน ที พี เนี่ยผมเก็บอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย point นะที่บริเวณ swing high ตรงนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือราคาเขามีการวิ่งแบบนี้ไปจริงๆอ่ะก็มีการปล่อยข้ามวันไปจนเขาอะไป ที พี ตอนประมาณช่วงประมาณ แปดโมง เก้าโมงของวันศุกร์นะครับที่ สี่ เมษายนนั่นเอง ก็เป็นช่วงที่กราฟตัวของ เอ ยู ดี เนี่ยมีการอ่อนค่าพอดีมาเลยส่งผลให้ทำให้ตัวของ จี บี พี เอ ยู ดี เนี่ยครับมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ทะลุตัวของ Trend Line ตรงนี้ไปเลยอ่าซึ่งบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดผมเนี่ยใช้ตัวของ extension มาช่วยดูเนี่ยแบบนี้อ่าก็จะเห็นเลยว่า ที พี ที่ผมควรเก็บจริงๆอ่ะคือบริเวณนี้แล้วมันก็ไปถึงด้วยในราคา สี่พันห้าร้อย point อ่าแต่เราก็ขายหมูตรงนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ อืมก็ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคนจะผมที่ผมมาแชร์ในเรื่องของระบบอ่า set up swing trade ที่ผมได้ใช้ในการเทรดในชีวิตจริงอ่ะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบกันในระบบนี้ ผมเชื่อว่ามีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่แบบอยากจะหาระบบเทรดที่ไม่ต้องเฝ้ากราฟเยอะแล้วก็อยากจะมีเวลาไปใช้ทำอย่างอื่น เก็บกำไรทีคือเก็บคำใหญ่อ่าไม่ได้เข้าเยอะ แต่เข้าทีหนึ่งคือเราสามารถสบายใจได้เลยว่าในสัปดาห์นั้นเราได้ทำตามเป้าหมายแน่นอนสำหรับใครที่ชอบในระบบนี้เนี่ยลองนำไปปรับใช้กันได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่สงสัยหรืออยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมในระบบเนี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าสามารถเข้ามาพูดคุยในช่องช่องทาง ไลน์ แอดได้นะครับนะฮะผมจะแปะตัวของลิงก์ไว้ใต้ที่ description เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสอบถามกันได้เลยผมยินดีแชร์ตัวของระบบนี้ และในสุดท้ายนี้ครับสำหรับใครที่ชอบตัวของคลิปความรู้ดีๆแบบนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมวันนี้ชิต้าก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ